เวลา 13:51 นาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังสนามขี่ม้าไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีทรงเตรียมความพร้อมสำหรับลงแข่งขันขี่ม้ารายการ FEI Asian Championship 2025 ประเภทศิลปะบังคับม้าหรือเดรสซาร์ประเภทบุคคลโดยมีนักกีฬาจากไทยไต้หวันสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กาตาร์จีนบาห์เรนฮ่องกงและอินเดียรวม 22 คนเข้าร่วมการแข่งขัน เวลา 14:41 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงม้าส่วนพระองค์ชื่อบุรวาทลงแข่งขันขี่ม้าประเภทศิลปะบังคับม้ารายการแข่งขันขี่ม้า FEI Asian Championship 2025 ประเภทบุคคลณ Main Competition Arena โดยทรงลงแข่งขันเป็นลำดับที่ 1 ในนามนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยและเป็นลำดับที่ 6 ของการแข่งขันซึ่งใช้แบบทดสอบของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติหรือ FEI ในระดับ Intermediate 1 เป็นระดับที่มีแบบทดสอบท่าทางต่างๆที่ยากขึ้นกว่าระดับ Prix Saint George กีฬาขี่ม้าเป็นกีฬาที่ต้องผสมผสานความสามารถทั้งคนและม้าเข้าด้วยกันอาศัยความเชื่อใจของทั้งสองส่วนต้องเติมเต็มซึ่งกันและกันและรวมกันเป็นหนึ่งเดียวการเคลื่อนไหวของม้ามีด้วยกัน3จังหวะคือการเดินการวิ่งเรียบและการวิ่งขยโยก ศิลปะบังคับม้าหรือเดรสซาร์เป็นการแข่งขันกีฬาขี่ม้าประเภทหนึ่งที่เป็นการสื่อสารระหว่างคนขี่กับม้าเนื่องจากม้าเป็นสัตว์ที่ฉลาดกระตือรือร้นและมีความเป็นเพื่อนมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นผู้ขี่ต้องสร้างความมั่นใจให้กับม้าสร้างความคุ้นชินให้เข้ากับบรรยากาศและพื้นที่ที่เข้าแข่งขันรวมทั้งผู้ขี่จะต้องมีความละเอียดอ่อนในการฝึกสอนม้าให้มีความเข้าใจในการทรงตัวการย่างก้าวได้อย่างมีจังหวะกลมกลืนทั้งม้าและผู้ขี่การยอมรับการบังคับของผู้ขี่โดยไม่แสดงอาการต่อต้านซึ่งเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ทำให้ม้าเข้าใจความต้องการของผู้ขี่ผ่านการถ่ายทอดด้วยการใช้น่องและน้ำหนักตัวโดยนักกีฬาจะต้องทำเทสหรือแบบทดสอบท่าทางต่างๆที่กำหนดไว้ไปบนจุดที่กำหนดด้วยตัวอักษรมีข้อกำหนด 25 ข้อภายในสนามขนาดยาว 60 เมตรกว้าง 20 เมตรซึ่งคณะกรรมการจะพิจารณาเรื่องความถูกต้องของนักกีฬาในการบังคับม้าและเรื่องความสวยงามจากนั้นจะนำคะแนนทั้งหมดมารวมกันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อหานักกีฬาที่ทำคะแนนได้ดีที่สุด นอกจากนี้นักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยยังมีนางสาวนีนพุทธิสมบัตินางสาวฉันชนกคารารุแคร์และนางสาวภักจิราธงพักร่วมลงแข่งขันประเภทบุคคลด้วยท่านนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงได้คะแนนรวม 61.735 โดยเหรียญทองได้แก่จีนเหรียญเงินได้แก่อินเดียและเหรียญทองแดงได้แก่ไทย
เวลา 18:56 น.หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศล พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามตำแหน่งพระพิธีธรรมที่ตั้งไว้ประจำพระอารามต่างๆมี10วัดได้แก่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดสุทัศน์เทพวรารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดสระเกศวัดราชสิทธารามวัดระฆังโฆสิตารามวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดประยุรวงศาวาสและวัดอนงคาราม เวลา 6:49 น.นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพโดยเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามและวัดจักรวรรดิราชาวาสซึ่งสวดแบบทำนองหลวงในพระราชพิธีพระบรมศพพระศพหรือพิธีศพในพระบรมราชานุเคราะห์ใช้บทสวดพระอภิธรรม7คัมภีร์หรือพระธรรม7บทมีเนื้อหาเกี่ยวกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่มีลักษณะต่างกัน7ลักษณะมุ่งเน้นให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เวลา 10:51 น.เป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์โดยพระพิธีธรรมจะใช้พระอภิธรรม7คัมภีร์เป็นแม่บทของการสวดและมีบทสวดพระธรรมใหม่เสริมเข้ามาพระอภิธรรม7คัมภีร์โดยเฉพาะบทสุดท้ายคือปัญตฐานที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเหตุปัญจโยพระพิธีธรรมนิยมนำมาสวดเป็นบทส่งท้ายของการสวดในแต่ละครั้งหรือแต่ละวัน เวลา 17 นาฬิกานายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดบวรนิเวศวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์สำหรับพระพิธีธรรมนั้นพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงด้วยเป็นผู้รอบรู้ขนบธรรมเนียมงานหลวงการประกอบพิธีต่างๆแต่มิได้พระราชทานตำแหน่งพระพิธีธรรมแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งโดยเจ้าอาวาสจะเป็นผู้แต่งตั้งพระพิธีธรรมพระอารามละ4รูปแต่ละพระอารามจะมีทำนองการสวดพระอภิธรรมเป็นของตนเองมีการฝึกฝนเพื่อความพร้อมเพรียงและความไพเราะ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนืออำเภอเมืองจังหวัดตากพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโรงผลิตสารฝนหลวงน้ำแข็งแห้งตามพระราชดำริซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการปฏิบัติการดัดแปรสภาพอากาศเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งเติมน้ำต้นทุนให้พื้นที่เกษตรกรรมเขื่อนอ่างเก็บน้ำและลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ทั่วประเทศเดิมกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้รับน้ำแข็งแห้งสนับสนุนจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนแต่จากข้อมูลภารกิจทั่วประเทศมีความต้องการสูง 5,000 ถึง 6,000 ตันต่อปี จึงดำเนินโครงการจัดหาชุดผลิตสารฝนหลวงสูตร 3 น้ำแข็งแห้งประจำศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงทั่วประเทศ 8 แห่งและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโรงผลิตสารฝนหลวงน้ำแข็งแห้งสูตร 3 เข้าโครงการตามพระราชดำริปัจจุบันมีโรงผลิตที่พร้อมใช้งาน 5 แห่งได้แก่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดตาก พิษณุโลก ขอนแก่น บุรีรัมย์ และเพชรบุรี โดยชุดเครื่องผลิตสารฝนหลวงน้ำแข็งแห้งสูตร 3 มีอัตราการผลิตน้ำแข็งแห้งต่อชุดได้ 1 ตันต่อชั่วโมงและสูงสุด 6 ตันต่อวัน ในช่วงบ่ายไปติดตามความก้าวหน้าโรงผลิตสารฝนหลวงน้ำแข็งแห้งตามพระราชดำริที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือตอนล่างอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกกรมฝนหลวงและการบินเกษตรวางแผนตั้งหน่วยปฏิบัติการดัดแปรสภาพอากาศเพื่อบรรเทาปัญหา PM 2.5 รวม 5 แห่งได้แก่หน่วยดัดแปรสภาพอากาศจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหินและจังหวัดระยองระหว่างเดือนธันวาคม 2568 ถึงเดือนมีนาคม 2569 หน่วยดัดแปรสภาพอากาศจังหวัดตากและพิษณุโลกระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม 2569 และหน่วยดัดแปรสภาพอากาศจังหวัดขอนแก่นระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2569 โดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคนิคการดัดแปรสภาพอากาศเพื่อบรรเทาปัญหาดังกล่าวโดยใช้วิธีโปรยน้ำโปรยน้ำแข็งและโปรยน้ำแข็งแห้งเพื่อลดอุณหภูมิของชั้นบรรยากาศผกผันและเปิดช่องให้ฝุ่นละอองลอยตัวขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศด้านบนจากการทดลองพบว่าการใช้น้ำแข็งแห้งได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการเปิดชั้นอากาศและระบายฝุ่นละอองใต้ชั้นอุณหภูมิผกผัน แผนการปฏิบัติการดัดแปรสภาพอากาศจะพิจารณาปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์จริงและความรุนแรงของปัญหาเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดงานด้านฝนหลวงจากสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประสบนิกรอย่างยั่งยืน
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเป็นวันที่ 2 โดยได้หารือด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยกับคณะผู้บริหารและบรรยายพิเศษแก่ผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรกว่า 500 คนในหัวข้อการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือตระหนักรู้และความภาคภูมิใจในจิตวิญญาณราชภัฏโดยชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของมหาวิทยาลัยกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ทางด้านสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและการศึกษารวมทั้งร่วมถอดบทเรียนภาพรวมการดำเนินงานการระดมสรรพกำลังและแหล่งทรัพยากรในการพัฒนามหาวิทยาลัยเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกองค์กรในการขับเคลื่อนการยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิจากมูลนิธิทุนท่านท้าวมหาพรหมโรงแรมเอราวัณบริษัทเมทเทคเมนูแฟคเจอริ่งคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัดสถาบันศาสตร์แห่งความสุขและความสำเร็จ GTO Academy และบริษัทเมืองโบราณจำกัดสำหรับนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ตลอดจนช่วยเหลือด้านการศึกษาตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิและมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับกลุ่มเยาวชนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และคณะไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ณเรือนจำกลางขอนแก่นซึ่งเป็นเรือนจำแดนเดี่ยวควบคุมผู้ต้องขัง 3,621 คนมีพยาบาลวิชาชีพ 9 คนนักจิตวิทยา 2 คนและอสรจ 263 คนมีทีมแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวจากโรงพยาบาลขอนแก่นซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายทันตแพทย์และโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์เข้าตรวจในเรือนจำและแบบ telepsychiatry ซึ่งปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยจิตเวช 161 รายได้รับการรักษาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนพ้นโทษทุกราย จากนั้นเปิดศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมสาขาเรือนจำกลางขอนแก่นและศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงสถานพยาบาลเรือนจำกลางขอนแก่นตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ กรมราชทัณฑ์ได้รับมอบหมายจากกระทรวงยุติธรรมให้จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมเพื่อช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดหรือผู้ผ่านการบำบัดให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับอาชีพการศึกษาเงินทุนสงเคราะห์ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพและให้สถานประกอบการรับคนกลุ่มนี้เข้าทำงานตลอดจนส่งเสริมให้ครอบครัวและชุมชนมีส่วนร่วมในการบำบัดรักษาติดตามดูแลสนับสนุนที่อยู่อาศัยเพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้โดยไม่หวนกลับมาทำความผิดอีกภายในมี 4 ห้องนอน 8 เตียงเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดและคืนคนดีสู่สังคมอย่างยั่งยืนส่วนศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงสถานพยาบาลเรือนจำกลางขอนแก่นที่แดนพยาบาลรองรับการจัดการบริการดูแลในระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงได้รับงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครขอนแก่นและได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลขอนแก่นโอกาสนี้เยี่ยมชมนิทรรศการกระบวนการฟื้นฟูผู้ต้องขังติดยาเสพติดกิจกรรมกลุ่มบำบัดของผู้ป่วยจิตเวชและการดำเนินสถานพยาบาลได้แก่ห้องทันตกรรมมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขและแผนกโฮมวอร์ดห้องแม่และเด็ก ช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ณโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ในการนี้ได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจโดยเป็นโรงพยาบาลขนาด 200 เตียงรักษาผู้ป่วยจิตเวชโรคระบบประสาทและป้องกันส่งเสริมสุขภาพจิตแก่ประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตลอดจนดูแลผู้ต้องขังจิตเวชในเรือนจำกลางขอนแก่นจัดห้องปันสุขสำหรับผู้ต้องขังป่วย1ห้องพร้อมกล้องวงจรปิดปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยเข้ารับการรักษาปัญหาจิตเวชจากการใช้สารเสพติด1คนนอกจากนี้มีห้อง teleconference ตรวจผู้ต้องขังป่วยในเรือนจำด้วยระบบ telepsychiatry จากนั้นไปตรวจเยี่ยมศูนย์ฟื้นฟูทักษะทางสังคมโรงพยาบาลธัญรักษ์อำเภอเมืองศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยเสพยาเสพติด หลังจากได้รับการบำบัดรักษาแบ่งเป็นระยะสั้น 28 วันและระยะยาว 120 วันโดยมีกิจกรรมให้ผู้ป่วยเลือกตามความพอใจอาทิการปรับสภาพสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้แสงสีเสียงกลิ่นที่ผ่อนคลายช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจการเคลื่อนไหวร่างกายควบคู่กับการสร้างสมาธิกลุ่มบำบัดโดยนักจิตวิทยาเช่นเล่นบอร์ดเกมระบายสีต่อจิ๊กซอว์และอาชีวบำบัดตัดเย็บเสื้อผ้าซึ่งนำมาต่อยอดสร้างอาชีพได้
ตลอดวันนี้ที่สำนักพระราชวังเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีประชาชนจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตัวแทนประชาชนจากจังหวัดภูเก็ตมหาสารคามมุกดาหารและแม่ฮ่องสอนรวมทั้งผู้แทนหน่วยงานอาทิบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบริษัท CP Extra จำกัดมหาชนและบริษัท CPO จำกัดมหาชนมากราบถวายบังคมพระบรมศพพร้อมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานความช่วยเหลือขจัดปัญหาความทุกข์ยากของราษฎรทั่วทุกภูมิภาคผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ นอกจากนี้มูลนิธิพระคชบาลและวังช้างอยุธยาและพเนียดจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำช้างมงคลงางาม 11 เชือกตัวแทนควานช้างและปางช้างทั่วประเทศกว่า 500 คนเดินขบวนสวนสนามแสดงความอาลัยเพื่อถวายพระเกียรติสูงสุดแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ช้างไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดิน สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมายังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังรัฐบาลได้อำนวยความสะดวกในการเดินทางโดยจัดบริการขนส่งสาธารณะเชื่อมต่อสถานีขนส่งและจุดรอรถโดยสารที่สำคัญไปยังสนามหลวงโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายและมีจิตอาสารถจักรยานยนต์ให้บริการด้วย